กุ้งเต็มคลองเลย เห็นไหมครับ เห็นปะนั่น มีแต่กุ้งครับ เมื่อยแล้วพี่น้อง เนี่ยตัวกุ้ง ตัวบักใหญ่เลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ครับมื้อนี้ก็พอดีผมมาหาตกปลาแต่ว่าน้ำเสีย น้ำเสียตกบ่ได้ครับไปหาพี่น้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งอีหยังเนี่ย นี่ครับกุ้งเต็มเลยครับ กุ้งเต็มคลองเลย เห็นไหมครับ เห็นปะนั่น มีแต่กุ้งครับ เนี่ยลอยเต็มเลยพี่น้อง ลูกปลาหน่อยก็ลอยเต็มอยู่ ตรงตรงสะพานครับ กล้องก็ได้ กล้องไม้ครับ มันก็เลยพอทันได้ เข้าใจมาก มองสะพานนี่ปลาเต็มเลยแต่ว่าผมบ่มีแห่ เป็นพวกปลากระบอกครับ ปลากระบอกปลาหมอคางดำ คุณ พี่น้องทั้งนี้ ยังคัก นี่กำลังมาเนี่ย ปลากระบอกนั่นเลยครับดินตายนี่ นี่ อันนี้ปลากดตัวนี้ปลากระบอก นู่นกำลังมาเต็มเลยนะไหลมา นี่กุ้งใหญ่พี่น้อง นี่กุ้งใหญ่เนี่ย ไปละไปละ ฝูงปลากระบอก ไปละ นี่ผมก็ตักกุ้งแล้วพี่น้อง โอ้หลายครับปลากระบอกปุ่นกุ้งมีตัวใหญ่ ผมตักกุ้งอยู่นี่ครับ ยิ้มสวกกันบ่อตักแต่ว่ามันสวกมันห่างเกิน ก็ได้อยู่เด้ กุ้งครับ นี่ตัวกุ้ง แล้วผมจะตักตรงนี้แหละครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ เลาะๆนี่แหละตักตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะว่ายน้ำรอตะพามันเห็นเห็นป่ะนะเต็มเลยนะแต่ว่ามันสวกมันมันสั่นครับบ่ถึง หลายครับ เมื่อกี้ผมก็ไปทะเลมาครับทะเล ยังก็ลางจัน ชายชายทะเลลางจันนะ กุ้งขึ้นเต็มเลยคือกันแต่บ่มีสวกตัก ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปน้องตักครับ ตอนนี้ปลากระบอกเพียบเลยมาเต็มเลย แต่ว่าบ่มีแห ได้ตัวน้อยครับเป็นกุ้งฝอยตัวน้อยเนี่ย ตัวใหญ่ก็มีแต่มันลอยอยู่กลางตักไม่ถึง ตัวใหญ่มัน นี่ประมาณนี้แหละครับใหญ่กว่านี้ก็มีครับหลายโพด เขาจะดักไว้เวลามันมาเนี่ยมันหลอดสะพานมันเนี่ย หลอดมาก็ตักเอา บ่ทัน ปลากระบอกพร้อม <laughs> ปลากระบอก จริงๆมันหลายครับพี่น้องแต่ว่ามันอยู่กลางๆเพราะว่าไม้ผมพอถึงมันสั่นเนี่ยกุ้งตัวเสีย มาแล้วมาแล้ว ชุบเรียบร้อย นี่ตัวนึง เรียบร้อย มีไหม มันจะลอยมาเรื่อยๆอ่ะ สมมติตัวใหญ่มันอยู่อยู่กลาง ตัวน้อยอยู่เขามาลิง เร็วมากครับ <laughs> ตักบ่ทันเลยนี่ได้ปลากระบอกปลากระบอกหลายพวดกระกุ้ง จะตักบ่ทันมันเร็วพอสวกเขาจุ่มปุ๊บก็บุดน้ำเลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ บ่ทัน เมื่อยแล้วพี่น้อง นี่ตัวกุ้ง ตัวบักใหญ่เลย พอแล้วพี่น้องเมื่อยครับ จนจะเป็นลมปวดหัวปุ๊บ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 เลย เมื่อยเมื่อย หลายหลายปลากระบอก กุ้งเพราะบันไดแต่ว่าปลากระบอกหลาย กุ้งต้องอยู่ทะเลครับผมไปตักอยู่ทะเลมาเศร้าเนี่ยไปยืมเขาเจ้าตักสามเถื่อ มันเป็นสวกทีทีนะยืมเขาเจ้าตักบ่ได้ทายเดี๋ยวจะอายเขาคนมันหลาย ขอยืมหน่อยครับขอตักสักสามครั้งหน่อยอยากกินทอดมัน ก็เลยบ่ได้ทายบัดนี้มามาทายอยู่นี่อยู่คลองนี่มาเห็นอยู่คลองนี่ ก็เลยยืมมัน บ่ฮู้จักเขาดอกเห็นสวกก็เลยยืมเขา เอาไปตัก มันห่างโพด มาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่ครับมาตักอยู่คลองเมื่อกี้เนี่ย ที่ทายในคลองอ่ะ ปลากระบอก มันคือว่ามันเหงาคักเหลียวมันจะตายเหลียวเขาตักทันอยู่บางตัวบางตัวเร็ว กุ้งก็เร็วบางตัว นี่ไอ้กุ้งใหญ่ตัวหนึ่งนี่ อีกตัวนึงอยู่ใส่นี่ หลายตัวอยู่พี่น้องปลากระบอกหลายตัวอยู่ เห็นสำเนียงเด้อพอได้สะดวกคนไหนเด้อมันคือใส่ใส่กระมัง นี่ครับอันนี้ผมยืมสวกอยู่อัน แถวเล ก็ให้ยืมสามเทือผมตัก คักเลยว่าได้ซื้อได้พี่น้องเด้ออย่าว่าผมซื้อด้วยนี่ <laughs> อยู่ชายทะเล เอ่อ ลางจันทร์ แถวสมุทรสาครนี่แหละ ก็ว่าจะมาตกปลาแล้วมันตกบ่ได้น้ำมันเสีย น้ำแดงครับแดงแดงครับคุณเจ้าของบ่ออยู่นี่เพิ่นบ่กล้าเปิดเขาบ่อเลย ถ้าเปิดเข้าไปก็ของมันตายเลยพวกหอยพวกปูตาย โอเคครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสั้นๆ ก็ตักกุ้ง บ่เคยเห็นพี่น้องเขาก็เห็น อยู่ทะเลลอยเต็มเลยปลาลิ้นหมาแต่มันตัวน้อยตัวซ้ำนี่ นิ้วโป้งสองนิ้วเต็มเลยโอกาสทายคนหลายคน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ